สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้ข่าวดีสำหรับคนที่มีแอป truemoneywallet นะคะ หรือใครยังไม่มีแอป truemoneywallet ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะ Play Store ก็ได้ App Store ก็ได้ AIS ก็ได้ dtac ก็ได้ True ก็ได้ ใครใช้เครือข่ายไหนก็ได้ เพราะว่าแอป truemoneywallet มันเป็นแอปกระเป๋าสตางค์นะคะ จะใช้เครือข่ายไหนหรือจะใช้ระบบไหนก็ได้ การหาเงินฟรีในครั้งนี้ได้มาจากแอป truemoneywallet ซึ่งลองทำมาแล้วเมื่อคืน แล้วก็ได้เงินจริง ก็เลยเอามาแนะนำให้นะคะว่ามันมีเงินฟรีจากแอป truemoneywallet จริง รีบทำหน่อยละกันนะคะสำหรับคนที่อยากได้เงินฟรี คือไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี่ยเขาจะหมดเขตเมื่อไหร่ ยังไงก็รีบหน่อยละกันนะ วิธีการก็คือให้เรากดเข้าระบบของ truemoneywallet นะคะ เสร็จแล้วให้เรามาด้านล่างตรงนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างหน่อยนะ ตรงที่เขาเขียนว่าร้านค้าออนไลน์ นี่นะคะ ร้านค้าออนไลน์ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านหลังสุด ตรงที่เขาเขียนว่า <coughs> ขออภัยค่ะ ซื้อ Gadget Gamer นี่นะ เราก็กดเข้าไป ซึ่งในหน้าซื้อ Gadget Gamer นี้จะเป็นหน้าเกี่ยวกับการขายอุปกรณ์ของเหล่าบรรดาเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลาย แต่เราไม่ได้มาซื้อของค่ะ เราจะมาหาเงินฟรี วิธีการหาเงินฟรีจากหน้า Gadget Gamer ก็คือให้เรามาดูตรงนี้ ตรงที่เป็นรูปภาพแล้วตัววิ่งวิ่ง ให้เราเลื่อนลงไปด้านหลังเลยนะคะ นี่ด้านหลังตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่าตอบได้เงิน เราจะต้องมาตอบคำถามตรงนี้เพื่อที่จะรับเงินฟรี เราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จมันจะมีคำถามอยู่2อัน เราสามารถทำได้ทั้ง2อันนะคะ ถ้าเราทำผ่านเราจะได้10บาท นี่ยอดเงินของเขาเขาจะบอกเลยนะคะว่า10บาท วิธีการก็คือให้เรากดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จเขาจะบอกรายละเอียดเลยนะคะ ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถามอะไร แล้วเขาจะถามคำถามเบื้องต้น เกี่ยวกับเพศ เกี่ยวกับอายุ ถ้าเราผ่านเกณฑ์นี่นะคะ และตอบคำถามจนเสร็จเราจะได้10บาท แต่ถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์ของเขา เราก็จะได้รับเงินเหมือนกันนะ แต่รับเงินอยู่ที่1บาท นี่ตรงนี้รายละเอียดของเขาอยู่ตรงนี้ วิธีการก็คือให้เรากดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงที่เขียนว่ารับสิทธิ์ นี่นะ กดรับสิทธิ์เสร็จเดี๋ยวเขาก็จะให้เราทำแบบสอบถามเกี่ยวกับอย่างที่บอกค่ะว่าถามเรื่องเพศก่อน เราเป็นเพศหญิงเพศชายแล้วก็อายุเท่าไหร่ ถ้าเราผ่านเกณฑ์เดี๋ยวเขาก็จะพาไป ถามต่อ แต่ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะบอกว่าเราไม่ผ่านเกณฑ์แล้วเราก็จะได้รับเงินฟรี ส่วนถามว่าแล้วมันได้เงินฟรีจริงไหม นี่นะคะ มาดูรายการตรงนี้ ทำไปแล้วเมื่อคืน นี่นะคะ ไม่ผ่านเกณฑ์ ก็เลยได้คำถามละ 1 บาทก็เป็น 2 บาท มันอาจจะน้อยนะเอาจริงๆบาทหนึ่ง2 บาทมันอาจจะน้อย แต่อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นเงินฟรี มันก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยสักบาท ถูกไหมในไหนเราก็มีแอป truemoneywallet อยู่แล้ว ไหนไหนแอปเขาก็มีกิจกรรมให้เราหาเงินฟรีอยู่แล้ว ยังไงก็ลองสมัครดูนะ ไม่ใช่ลองสมัครสิ ลองทำแบบสอบถามดู ถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้ 20 บาทก็ได้ ส่วน ทำได้กี่ครั้ง อันนี้ตามความเข้าใจนะ ว่าน่าจะเป็นแค่ 1 คน 1 สิทธิ์ เพราะว่าเมื่อคืนทำไปแล้วเมื่อเช้ากดลองรับ สิทธิ์อีกรอบนึงเพื่อที่จะทำแบบสอบถามอีกอันนึงหรืออันใหม่ มันบอกว่า รับสิทธิ์ไปแล้ว อ่ะประมาณนี้ อันนี้ก็ตามความเข้าใจนะคะ อย่างที่บอกว่า น่าจะได้ 1 คน 1 สิทธิ์เท่านั้น ใครที่เป็นสายฟรี ใครที่มีแอป truemoneywallet อยู่แล้ว ยังไงก็ลองไปทำดูละกันนะคะ คือไม่แน่ใจนะว่ามันจะหมดเขตเมื่อไหร่ ยังไงก็รีบหน่อยละกัน หรือใครที่ทำอยู่แล้ว ได้เท่าไหร่ ได้ 1 บาทหรือได้ 10 บาท ยังไงก็เม้นมาบอกกันใต้คลิปนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับอันนี้ไปแล้วนะ อันนี้ฝากไว้ละกันนะคะ ยังไงก็ลองทำดูละกันนะ มันฟรีจริงๆ แล้วมันก็ได้เงินจริงๆนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการแนะนำวิธีการหาเงินฟรีจากแอป truemoneywallet ใครที่ สนใจก็ลองไปทำดู ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ยังไม่เคยกดติดตาม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแนะนำวิธีการหาเงินฟรีจากแอป truemoneywallet ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ